ไตเสื่อมกินโอวัลตินได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับโอวัลตินนะคะเป็นเครื่องดื่มที่หลายๆคนชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็มีสารอาหารที่ดีเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเสื่อมแล้วนะคะ การทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะสารอาหารบางประเภทนะคะ ที่จะมีผลเสียต่อการทำงานของไตมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่อยากจะให้ไตของเราทำงานหนักนะคะ เราจะต้องเว้นสารอาหารที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ทุกคนจำไว้ให้ดีก็คือสารอาหารฟอสฟอรัสค่ะ ซึ่งในโอวัลตินนะคะ ทุกคนคะต้องบอกเลยว่าฟอสฟอรัสสูงมาก และถ้าเกิดว่าคนที่เป็นไตเสื่อมนะคะ ทานโอวัลตินเข้าไปนะคะ ทุกคนคะก็จะทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดสูงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะว่าโอวัลตินนะคะเป็นผลที่ไม่ดีเลยสำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมนะคะ เราก็ไม่ควรทานค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็จะมีเครื่องดื่มบางประเภทที่เราสามารถดื่มแทนโอวัลตินได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตย น้ำมะตูมนะคะ เราสามารถทานแทนโอวัลตินได้เลยค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มเหล่านี้ค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีฟอสฟอรัสต่ำมากๆเลยค่ะ เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับโรคไตเสื่อมค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ชาก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆที่อยากจะแนะนำทุกคนค่ะ และนั่นก็คือคอร์ดิลักซ์ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันและก็ฟื้นฟูค่าไตของเรานะคะ ให้กลับมาดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ และอยากจะทราบข้อมูลข่าวสารสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตเสื่อมอีกนะคะ สามารถกดติดตามช่องนะคะ เพื่อรอรับข่าวสารดีๆจากชาได้เลยค่ะ